ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาเท่ากัน
อุ้ย ตายตายคุณนายขาตกใจหมดเลย วันนี้นะครับเราจะมาพาไปชมนะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ งานกิจกรรมจิตอาสานะครับ ที่วัดปราสาทอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ อย่าเสียเวลาเลยนะครับผมบอกเลยกิจกรรมเยอะมากผมว่าวันนี้ถึงเวลาละไปดูกันเลย
ใจ ที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน
มาช่วยจัดสถานที่ครับ
ประดับตกแต่งระบายผ้างานจิตอาสาครับ
นี่ระบายผ้าทรง ให้มันเป็นทรงคล้ายๆก้นหอยได้กับก้นหอยครับ
วันนี้มาเปิดจอ LED ครับงานจิตอาสาครับ
วันนี้ขับรถให้ผู้บังคับบัญชาครับ
สบาย ปล่อยมันไป ตามเรื่อง
วันนี้ระบายผ้าค่ะ แล้วก็กำลังจะรีดผ้าค่ะ
คือวันนี้มาซักซ้อมการปฏิบัตินะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่จอดรถของผู้บัญชา
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
เช็ดฝุ่นครับ
วันนี้พี่มาทำหน้าที่อะไรคะ
มาตั้งเครื่องเสียง
วันนี้มาทำหน้าที่อะไรคะ
เอาเป็นเครื่องเสียงครับ หน้าที่เป็นเชิญไมค์ประธานครับ
ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคง
วันนี้ผมมาทำหน้าที่เอสคอร์ตของชรทหารครับ มีความรู้สึกประทับใจมากครับ แล้วก็ภูมิใจมากที่สุดครับ เพราะว่านาฬิกาจะเดินตรงได้ครับ เฟืองทุกเฟืองต้องหมุนให้มันตรงกันครับไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟัง